พบกันอีกครั้งกับ Wedding Lesson News รายการที่จะนำข่าวเกี่ยวกับการจัดงานแต่งงานมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราได้รับข่าวมา เรื่องหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะครับ เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ รายงานภาพโน้ตที่แขกคนหนึ่ง ได้รับเชิญมางานแต่งของคู่บ่าวสาวนะครับ โดยให้แขกเนี่ยระบุถึงมูลค่าของขวัญที่จะนำมามอบให้ในงาน คู่บ่าวสาวคู่นี้เนี่ยตัดสินใจที่จะแบ่งเกรดของอาหารที่จะเสิร์ฟแก่แขกครับตามมูลค่าของขวัญแต่งงานที่นำมาให้ ถ้าใครมอบของขวัญราคาแพงให้ พวกเขาก็พร้อมที่จะมอบหรือจัดอาหารมื้อหรูมาต้อนรับนะครับ โดยระบุให้แขกเนี่ยวงกลมในโน้ตเลือกระดับของขวัญ แล้วก็ระบุอาหารที่เลือกรับตามสิทธิ์ของมูลค่าของขวัญนั้นๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่อยู่ต่อหน้าพวกเรานะครับ มีโน้ตตัวเนี้ยที่แบ่งเกรดของขวัญนะฮะ แบ่งเป็นสี่ระดับนะครับ ลำดับแรกเนี่ยคือ loving gift นะฮะ เป็นมูลค่าตั้งแต่ศูนย์แล้วกันนะ ผมเรียกตั้งแต่ศูนย์ up to สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ เยอะมากเลยนะครับ นี่คือตั้งต้น โดยได้รับอาหารเนี่ยคือ roast chicken นะครับ กับ swordfish ขั้นที่สองเนี่ยจะเป็น silver gift นะครับ ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าร้อย ดอลลาร์ ก็จะได้รับเป็นสเต็กนะครับ กับแซลมอน ลำดับสามเนี่ยคือ golden gift ตั้งแต่ ห้าร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ก็จะได้เป็น filet mignon นะครับ กับ lobster tail แล้วก็ระดับสูงที่สุดคือ platinum gift นะครับ คือตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อย หรือมากกว่านะครับ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ จะได้รับเป็น lobster สอง ปอนด์นะครับ บวกแชมเปญ โดยนะครับ แขกระดับ platinum เนี่ยยังสามารถเลือกรับอาหารมังสวิรัติได้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะครับ โดยเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับในโลกออนไลน์ หลายคนเนี่ยกล่าวว่าการจัดงานแต่งแบบนี้เนี่ยมันเริ่มดูไม่เหมือนการจัดงานแต่งเลย แทนที่จะมีการต้อนรับแขกเนี่ยที่มาเพื่อแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นแล้วก็เท่าเทียมนะครับ กับแบ่งระดับแขกซะอย่างนั้น โดยบางคนเนี่ยยังบอกอีกว่าวิธีการแบ่งระดับแขกในงานเลี้ยงเนี่ยส่วนมากจะพบตามงานการกุศลที่จะทำให้คนที่บริจาคมากเนี่ยก็ยิ่งได้รับความสนใจหรือได้รับการรับรองที่ดีกว่าคนอื่นๆ ซึ่งเห็นว่าไม่ควรนำมาใช้กับงานแต่งเลย อ่า คุณฮงคิดยังไงบ้าง
ผมคิดว่าจะจัดงานยังไงก็ได้ครับ เป็นเรื่องของเขา
แล้วแต่เจ้าภาพ
<laughs> แล้วแต่ครับ คือที่เมื่อกี้เนาะตามข่าวบอกว่าเริ่มไม่เหมือนงานแต่งเนี่ย ผมก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้งานแต่งเนี่ยมันก็แทบจะไม่เหมือนกันแล้วนะ แต่ละงานเนี่ย นะบางงานพิธีการก็เปลี่ยนตรงนู้นบ้าง
อืม
ตัดตรงนี้บ้าง เพิ่มอันนู้นบ้าง มันมีมากมายหลากหลายเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาบอกว่าไม่เหมือนงานแต่งเนี่ย อันนี้ถ้าบ่าวสาวหรือว่าสองคนเขาตัดสินใจอยู่ด้วยกันตัดสินใจแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คืองานแต่งแล้วแหละ
<laughs>
<laughs> ที่เหลือจะทำยังไงก็เรื่องของเขานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมมองในมุมของบ่าวสาวเนาะ คืออย่างนี้ฮะ ผมว่ามันก็ชัดเจนดีเนาะ ถ้าให้ผมคิดแทนเขานะ อย่างสมมติว่างานแต่งของชนชั้นกลางทั่วๆไปนะครับ เรทการใส่ซองนะอาจจะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นได้ทั่วๆไปเนาะในเมืองนะครับ
ครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาก็แค่จัดเรทที่มันเพิ่มขึ้นมากกว่านั้นเนาะ อาจจะมีเรท ห้าพัน เรท หมื่นหนึ่ง เรท สองหมื่น นะ สมมุตินะฮะ ทีนี้เนี่ยคนที่จ่าย พันหนึ่ง ถึง สองพัน เนี่ยไม่ได้ถูกลดทอนหรือถูกตัดอะไรออกไปเนาะ แต่แขกที่จ่ายมากกว่านั้นใส่ซองมากกว่านั้นเนี่ยก็จะได้อะไรที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการที่บ่าวสาวลดทอนคุณค่าของแขกที่มางาน แต่เป็นการที่บ่าวสาวตอบแทนตามจำนวนเงินที่แขกมอบให้อย่างสมเหตุสมผลมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ เป็นไปได้นะฮะ
อืม
คือต้องบอกว่าต่อให้ไม่มีเรื่องนี้นะ อย่าลืมนะครับว่าโดยปกติงานแต่งเนี่ยคุณน่ะมีจัดโต๊ะ วี ไอ พี นะ ซึ่งโต๊ะ วี ไอ พี นั้นๆเนี่ยคุณก็จัดอาหารคนละแบบให้กับแขกทั่วๆไปใช่ไหม
ครับ
คือต้องบอกอ่ะมันมันก็ไม่เสมอไปโต๊ะ วี ไอ พี เนี่ยอาจจะอาหารเหมือนกันก็ได้ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเคยเห็นมาโต๊ะ วี ไอ พี อาหารจะเป็นคนละแบบกันอ่าที่คุณจะเห็นเลยว่าโหจัดเขาเรียกตกแต่งโต๊ะอาหารนะฮะหรูกว่าโต๊ะหลังๆนะ
ครับ
มีคนบริการที่มากขึ้น
อาจจะเสิร์ฟไวน์คนละยี่ห้อกัน
อืมถูกไหมเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟไวน์คนละยี่ห้อเป็นไปได้
อ่า ครับ
โดยที่เจ้าภาพเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาชี้แจงอะไรให้กับแขกอยู่แล้วนะครับเขาก็แค่
ใช่
แจ้งกับสถานที่จัดงานกับคนที่ต้องมาเสิร์ฟว่าดูแลคนนี้โดยใช้อาหารประเภทนี้เครื่องดื่มประเภทนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเลยบอกว่าจริงๆแล้วมันก็มีอยู่ในงานทั่วๆไปเลยแหละนะแต่คุณไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้แบบมันไม่ได้ออกข่าวไงคุณเลยไม่ได้สนใจมัน
มันมีการแบ่งแหละ แต่แค่เขาไม่ได้บอกคุณ คุณเลยไม่รู้สึกอะไร
ใช่ใช่ใช่
<laughs> แต่จริงๆคุณรู้อยู่แล้วนะ ตั้งแต่แบบ เอ่อ ที่จอดรถ วี ไอ พี หรือแค่เข้าไปในงาน คนที่ได้นั่งที่โต๊ะก็ วี ไอ พี แล้ว <laughs> ส่วนใหญ่ยืนไม่ที่นั่งกัน
อ่าแต่ถ้าเป็นในความเห็นส่วนตัวของผมนะผมขอมองในเรื่องความเป็นคนไทยแล้วกันกับเรื่องของการจัดงานผมมองว่าการจัดลักษณะนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อย work นะในมุมมองผมเหตุผลนะครับการที่คุณแบ่งระดับของอาหารเนี่ยมันแสดงว่าคุณอ่ะจะต้องระบุแขกที่มางานคล้ายๆกับงาน sit down dinner sit down dinner เราก็รู้อยู่แล้วถึงความยากของการจัดการนะครับอาหารจะต้องตรงกับคนคนนั้นโดยที่แขกนั้นๆจะต้องนั่งในที่ที่เราจัดไว้ให้เท่านั้นถูกไหมสมมติกรณีที่กรณีตามข่าวคือการแบ่งแขกลักษณะนี้ต่อให้เป็นเพื่อนกันเลยนะอ่ะสมมติกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกันมีอยู่สิบคนนะคนนึงให้มากคนนึงให้น้อยถามว่าแล้วเขาจะนั่งด้วยกันได้ไหมเออถ้าเขาอยากจะนั่งด้วยกันแล้วคุณจัดการยังไงต่อส่วนใหญ่คนที่ให้มากก็อาจจะเป็นคนที่อาวุโสขึ้นมาหรือคนที่พอมีฐานะถูกไหมสมมติว่าถ้าเพื่อนผมเอาผมสนิทกับคุณน่ะผมอยากให้คุณเยอะแต่ผมจะต้องไปนั่งกับใครก็ไม่รู้ผมก็ไม่เอาป่ะวะ
จริงครับ
ผมอึดอัดนะ
แล้วผมต้องไปนั่งกับแขกผู้ใหญ่ โอ้โห ผมก็เก่งเนาะ ผมสู้ไปนั่งกับเพื่อนแล้วกินอาหารธรรมดา คุยกันยังมีความสุขซะมากกว่าเนาะ
ใช่ อันนี้ผมเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นไปได้ผมก็ขออยู่กับเพื่อนๆดีกว่านะฮะที่รู้จักกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าเขารู้กันหรือเปล่านะ แขกเนี่ยว่าบ่าวสาวเนี่ยตอนจบอ่ะเขาก็ต้องนับซองอยู่อยู่แล้วใช่ไหมอ่าเขานับซองซองอ่ะมันมีชื่อคุณนะ
ครับ
ผมบอกก่อน
ครับ
โอเค ถึงแม้จะเป็นสิทธิ์ของคุณแหละที่คุณจะให้เท่าไหร่มันก็เรื่องของคุณ ไม่มีใครว่า แต่พูดตามตรงเลยนะฮะบ่าวสาวเนี่ยจะบอกว่าไม่รู้สึก ผมก็ไม่ค่อยเชื่อ ตอนนับอ่ะบ่าวสาวต้องมีแน่ ต้องมีสักครั้งแหละ โอ้โหห้าร้อยบาท ผมว่ามี อืมที่คุณฮงบอกเมื่อกี้ไงว่าโดยเฉลี่ยมันประมาณพันถึงสองพันใช่ไหมถ้าพันหนึ่งก็ยังรู้สึกเฉยๆ
ครับ
ธรรมดา แต่มันเจอแบงค์ห้าร้อยมา อ่า รับรองมีแบบเหวอเหวอเลยคราวนี้ แล้วเขาก็จะพลิกกลับไปดูหน้าซอง ว่าใครวะ ทีนี้คุณก็จะเป็นคนที่น่าจดจำของบ่าวสาวคู่นั้นในทันที
คือทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้บอกนะว่าคนให้ซองเยอะคือคนที่รักเราเยอะ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะในความเป็นจริงนะครับ อย่างเพื่อนสนิทของพวกเราอ่ะ ก็มีคนที่รักพวกเราเนาะ ช่วยเหลือพวกเราทุกอย่างเนาะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีฐานะที่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เขาก็ใส่ซองน้อยเป็นเรื่องปกติ อันนี้เราเข้าใจได้นะครับ ส่วนบางคนเนี่ยไม่ได้รักใคร่อะไรกับเรามากมายเลย แต่พอดีมันรวยอ่ะ ใส่ซองห้าพันหมื่นหนึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของมันอ่ะ ใช่ไหมครับ
อืม
มันก็อาจจะเป็นเรื่องแค่อย่างนั้นเองด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีไอ้เรื่องจำนวนเงินในซองอาจจะไม่ได้ชี้วัดอะไรได้ทุกอย่าง แต่ก็จะบอกว่าไม่มีอะไรเลยก็ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ใช่
<laughs> ถูกถูกถูก
ใช่ไหม คืออย่างน้อยๆเนี่ยทุกคนก็มีจดอ่ะ ผมว่าส่วนใหญ่ก็มีจดใช่ไหมว่าใครใส่ซองเท่าไหร่ใส่ซองเท่าไหร่ เพราะว่าวันหน้าเนี่ยเราไปงานแต่งงานของเขาหรือว่าคนในครอบครัวเขาสักคนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องใส่เงินกลับไปเนี่ยไม่น้อยกว่าที่เขาให้เรา
ใช่ เป็นเรื่องธรรมดานะอันนี้อืม
โดยส่วนใหญ่ ทำกันอย่างนั้นนะครับ อ่า ก็จะเป็นเรื่องอย่างนั้นมากกว่า
ใช่ คืออย่างที่คุณโฮมบอกเมื่อกี้แหละ มันมีปัจจัย ปัจจัยก็มีทั้งความสนิท มีทั้งฐานะนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันก็แสดงนิดๆหน่อยๆอ่ะ คือหนึ่งแสดงความมีน้ำใจ ความเหมาะสม หรือแม้กระทั่งหน้าตาทางสังคม คือพวกนี้มันเป็นปัจจัยแฝงที่มีผลทั้งหมดแหละนะ แต่คุณจะคิดถึงมันหรือเปล่า นั่นคือเรื่องนึง แต่ถ้าคุณไม่สนใจคุณอยากให้เท่าไหร่คุณก็ให้เถอะ มันก็ไม่มีใครว่าอะไรคุณหรอก แต่พูดจริงไม่มีใครว่าเขาว่าในใจหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
<laughs> ว่าในใจไม่เป็นไรอย่าว่าให้ได้ยินแล้วกัน
เออว่าจะไม่อะไร <laughs> นั่นแหละเนอะนั่นแหละก็สิ่งเหล่านี้มันก็จะมีผลต่อความรู้สึกแหละ
ครับ
อ่า พูดก็พูดนะครับ อย่า อย่าคิดว่ามันไม่มีผลเลย มันมีผลนะครับ ก็ทำให้มันเหมาะสมตามกำลัง เอางี้ดีกว่า
สรุปสำหรับผมนะครับ ข่าวนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฟังเพื่อความบันเทิงนะฮะ อย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะจัดงานเหมือนกับบ่าวสาวคู่นี้นะครับ ก็อย่างที่ตั้นบอกครับ มันมีอะไรที่ต้องคิดเยอะนะครับ แต่อย่าไปกลัวครับ ถ้าอยากจะทำก็คิดให้มันเยอะ แล้วก็จัดการให้มันได้ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะจัดงานแต่งแบบไหนก็ตามแต่เนาะ คุณก็ต้องจัดการอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะทำอะไรทำครับ เอาที่คุณสบายใจ
เอาละครับ ด้วยเรื่องราวนะฮะ แล้วก็ความเห็นของพวกเราเนี่ยก็เป็นดังนี้แหละ ยังไงเนี่ยก็ฝากติดตามพวกเรานะครับ ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ